เออเออ ถุงเงินไปไหนมานะลูก
ถุงเงินไปกองสลากมาครับวันนี้
อืมวันนี้ไปกองสลากมา
ค่ะ
อ๋อ
ขอโทษนะมันไอ
อ๋อถุงเงินไอ อืม
ครับ
ได้ได้ได้กินยายังลูก
ยังเลยครับ
โอ้แม่เฮียงยังไม่ให้กินเหรอ
<coughs> ยังครับ
อืม
กินน้ำแดงไม่ได้เลย
โอ้อย่าไปกินน้ำเย็นนะลูกอย่ากินน้ำแดง อดไว้ก่อนลูกมันมันมันหวานมันคันคอลูก
ครับมันระคายคอ
อืม เออ ถุงเงินไปเห็นอะไรในกองสลากนะลูก
เขาเลี้ยงไว้พ่อหกตัว
เหรอ
เลี้ยงไว้ผมก็พวกผมก็ไปเลี้ยงใหม่
อ๋อถถุงเงินก็ไปเลี้ยงใหม่
ไปเลี้ยง ครับเพื่อนเพื่อนผมห้าหกคนไปด้วยกัน
อ๋อ
ผมไม่ได้ไประยองแล้วนะ
เออ
พวกผมไม่ได้ไปแล้วนะก็ไหวไม่ให้ไปผมเลยไม่ไป
เออ
ไม่ได้ไปเลยพักนี้
เออไม่ไม่ต้องไปลูกเราไปกองสลากเลยลูก
ผมไปกองสลากพี่เขียวพาไป
อืม เออไปเอามาให้เอฟ ซี เลยลูก
พี่เขียวพาไปครับ
อ๋อกุมารเขียวพาไป
กุมารเขียว ครับกุมารเขียวไปถุงเงินไปนู่นกัน
อืม อืม
บอกว่าไปไหนไปร้อยเอ็ด
อืม
ไปบอกอย่างนี้ไม่รู้จักผมยังไม่รู้
อ๋อ เอาถุงเงินไม่รู้จักร้อยเอ็ดเลยลูก
อืมไม่รู้
อ๋อพี่กุมารเขียวเลยพาไป
ครับ
อืม ถุงเงินไปเรียงตัวไหนไว้ลูก
คนเดียง หนึ่ง แปดเก้า
ฮะเรียเรียงหนึ่งแปดเก้า
ครับ
อ๋อไปจับเรียง เรียงใหม่เลย
ครับศูนย์
อ๋อ
หนึ่งหก หนึ่งแปดเก้า
ศูนย์หนึ่งหกหนึ่งแปดเก้า
ครับ
โอ้เรียงหกตัวเลยบ่ลูก
ครับ
โอ้ อืม ถุงเงินอยากกินน้ำแดงมากนะลูก เอ๊ะถ้าถุงเงินไม่กินน้ำแดงถุงเงินจะกินอะไรล่ะลูก
ไม่มีอะไรกินก็
เออ น้ำแดงมันหวานมันคันคอนะลูก ถุงเงินไปกับใครนะลูกไปกองสลาก
กุมารเขียว กุมารไข่ สีทอง กุมารดำ
อืม
กุมาร ถุงทอง
อืม
ถุงทอง ขาวไข่ ปานเขียว ถุงเงิน ครับ
อืม
ทั้งหกคน
อืมไปด้วยกันหกคนบ่ลูก
ครับ
อืม
รถพี่หนุ่มไปครับ
โอ
ให้น้ำให้ผลไม้ไปแล้วก็มีน้ำแดงน้ำเนี่ยมาซื้อให้เยอะมากเลยไม่ซื้อให้ไม่ซื้อไป
้ เออ เออ
ขอบคุณพี่ซีที่ให้เงินส่งเงินที่ น้ำแดงผลไม้
อืม เออ
ขอบคุณนะครับ
ครับขอบคุณ เอฟ ซี นะลูกเนาะ อ่าที่จัดน้ำแดงให้ อืม
ครับพี่ยังไปซื้อให้แล้วก็ไปครับ
อืมเออ ขอบคุณ เอฟ ซี ที่อยู่ เยอรมันลูก
ครับ
อืม
ขอบคุณนะครับที่อยู่เยอรมันที่ส่งเงินมาให้ถุงเงิน
อืม ครับอืม
ซื้อผลไม้ไปถวายกองสลากครับ
อืม
วันนี้นะไม่ได้เลยนะ
อืม
ซื้อทองให้ถุงเงินห้าบาทเลยนะ
เออ ถุงเงินจะให้แตกสามตัวเลยใช่ไหมลูก
ครับถุงเงินไม่สบาย
อืม
ถุงเงินไอครับ
อืม
ตกต้นมะขามบ่อยเกินไปหรือเปล่าไม่รู้นะ
โอ้ถุงเงินตกต้นมะขามบ่อยเลยไอบ่ลูก
ครับ ระคายคอ
อืม คันคอ อืม
ครับ
อย่าลืมให้แม่เฮียงเอายาแก้ไอให้กินนะลูก
อืมหมดแล้ว
ฮะ
ไม่มีครับ
ยาแก้ไอหมดบ่ลูก
ครับปวดเนื้อปวดตัวไปหมดเลยก็
อืมยาแก้ไข้ยาแก้ปวดก็ไม่ได้กิน
ครับ
ตกต้นมะขามบ่อยบ่ลูก
ครับ แขนยกไม่ขึ้นเลยก็
ฮะ
ปวดแขนยกไม่ค่อยขึ้น
อืม ถุงเงินไปเรียงไว้หกตัวเลยบ่ลูก
ครับ
โอ้
ศูนย์หนึ่งหก หนึ่งแปดเก้าครับ
โอ้เรียงไว้หกตัวเลย ถุงเงินไปกองสลาก ไปจับลูกปิงปองเรียงใหม่ครับ เอฟ ซี ครับผม หกตัวเลย
ล่างบนนะงวดนี้นะล่างบน
อะไรนะลูก
มันให้ล่างบนไปเลย
ให้ทั้งล่างทั้งบนเลยบ่ลูก
ครับ
โอ้ ถุงเงินให้ทั้งล่างทั้งบนเลยครับ เอฟ ซี ครับผม น้องถุงเงินไปกองสลากไปจับลูกปิงปองเรียงไว้แล้ว
ปู่ดำ ปู่ดำก็ให้
ฮะ
หนึ่งแปดเก้าดำปู่กว้างให้หนึ่งแปดเก้าเลย ปู่ดำปู่กว้าง
อ๋อ
ให้ตัวเดียวกันหมดเลยครับ
อ๋อปู่กว้างก็ให้เหมือนกันบ่ลูก
ครับวันนี้เขาไปจกสลากเขาบอกไม่ต้องจกแล้วให้ตัวนี้เด็กให้ให้เฮียงไป
อ๋อ
เขาบอกโทรมานะโทรศัพท์ของเงินมันตัดแล้ว
ฮะ
โทรศัพท์ของเงินตัด
โทรศัพท์ถุงเงินจะตัดบ่ลูก
ครับพ่อไปโทรมาเลย
เออเดี๋ยวให้มันตัดก่อนเดี๋ยวพ่อจะโทรกลับลูก อืม อืม ไม่เฮียงก็ไอใหญ่เลย
ใช่ไม่เฮียงของเงิน
อ๋อถุงเงินไอเหรอ
ครับไม่ใช่ไม่เฮียงไม่เฮียงไม่ได้ใคร
อ๋อไม่เฮียงไม่ไอแต่ถุงเงินไอ เมื่อกี้โทรศัพท์ถุงเงินตัดครับพี่ครับผม เอาไว้ก็เลยโทรไปหาถุงเงินใหม่นะครับเนาะเพราะว่าน้องถุงเงินบอกไปกองสลากครับพี่ครับผม เอ่อทุกครั้งก็มาอุดรผ่านกาฬสินธุ์มาแต่น้องถุงเงินไม่ได้แวะไปร้อยเอ็ดเพราะว่าไม่รู้จัก ก็เลยให้พี่กุมารเขียวพาไปใช่ไหมลูก
ครับ
อืมเข้าไปข้างในคนเยอะไหมลูก
คนเขาก็ยอยไปครับ
อ๋อ
ยังไม่ถึงวัน
อ๋อมีมี
ไปวันที่สามเอ็ดมั้งครับ
เออมีมีพวกไหนมั่งลูก ปู่ตาปู่ชีพระขาว มีชีอะไรมีไหมลูก
มีครับเขาไปทยอยกันไปแล้วแต่ก็ยังไม่
อ๋อ
ไม่อยู่
อ๋อเขาเขา
กลับกัน
เขาเตรียมกันไปหมดแล้วบ่ลูก
เตรียมไปแล้วครับเดี๋ยวเขาไปเขากลับ
อ๋อไปก็กลับ
ครับไม่มีใครอยู่ครับ
อืม อืม
ผมเงินไป ไปตอนกลางคืนเขาไปกลางวันครับ
อ๋อ ถุงเงินกับเพื่อนไปตอนกลางคืน
ผมเงินไป ครับ
อืม
ผมก็พากันกลับแล้วก็
เออ
มันก็กลับมาหาแม่เฮีย
เออ อ๋อ
ผมไม่สบายผมก็เลยกลับมา
อ๋อแล้ววันไหนถุงเงินจะไปอีกลูก
ที่สามเอ็ดครับ
วันที่สามสิบเอ็ด
ก็ไปนอนที่นั่น
อ๋อไปนอนนู่นเลย
ครับ
เอาเตรียมของไปด้วยใช่ไหมลูกวันที่สามสิบเอ็ด
ครับ
โอ้ของที่ผลไม้น้ำแดงอะไรต่างๆเตรียมขึ้นรถไปเนาะลูกเนาะ
ครับ
เอฟซีซื้อให้เยอะเลยลูก
ไม่เฮียง เฮียงก็วัดเถียวปะ ท่านไม่เฮียงเขาก็จะทำบุญไม่เฮียงก็จะฝากเงินไปทำบุญกัน
อ๋อ อ๋ออ๋ออืมอืม อืม
เฮียงซื้อซื้อน้ำส้มเป็นขวดเป็นแก้ว
ถุงเงิน เออ อ๋อเอาเอาเอาแบบแก้วไปด้วยบ่ลูก
เฮียงจะ ให้ไม่เฮียงก็ทำบุญบ้านเขา
อ๋อ
ไปที่บ้านวัดที่บ้าน
เออเออ
เฮียงก็จะทำบุญ
อืม
ก็ไม่ซีโมทนา กับแม่เฮียงแม่เฮียงก็จะซื้อน้ำส้มเป็นแก้ว
เออ
แล้วก็ก็ซื้อน้ำแดง
เออ
ซื้อผลไม้ก็จะใส่ถุงใส่ถุงแล้วก็ไป
อ๋อ
แจกเขาทำบุญที่บ้านที่วัด
เออ ถุงเงินจะเอาไปกี่ถุงนะลูก
ไม่ ไม่เฮียงจัดไว้ แปดสิบเก้าอัน แปดสิบแปดสิบเก้า
ฮะ
แม่เฮียงก็จะไปวัดเขาอีกนะ
เออ
วัดที่บ้านแม่เฮียงก็ซื้อแปดสิบเก้าลัง
สิบแปดสิบเก้าลัง
แปดสิบเก้าลัง
แปดสิบเก้าลัง โอ้ซื้อไปเยอะบ่ลูก
แม่เฮียงก็จะไปใช้เป็น
อ๋อ
สังฆทานที่วัด
เออ อืม
แม่เฮียงเขาให้พี่สาวเขาทำ
เออ
ให้พี่ชีคนไหนจะช่วยบุญกับแม่เฮียงร่วมบุญกันแม่เฮียงก็ก็จะไปซื้อน้ำส้มไป
เออ
สังฆทาน
โอ้ ทำซื้อน้ำส้มซื้ออะไรไปทำสังฆทาน
น้ำแดง ครับ
อืม
แม่เฮียงก็จะทำ
อืม
ถ้าแม่ชีจะร่วมกับแม่เฮียงก็
อืม
ร่วมได้ทำบุญกับแม่เฮียงได้นะคะ
โอ้รีบรีบรีบเลยใช่ไหมลูกเดี๋ยวมันไม่ทัน
ครับ
อืม
ก็วันที่สามสิบนี่เอง
อืม
สามสิบเขาก็ส่งเงินไปให้พี่สาวเขาทำเขาก็จะ
อ๋อ
ให้พี่สาวเขาทำก็สั่งไว้แล้ว
อ๋อสั่งไปแล้ว
ครับ
อืม เอาทำแปดสิบเก้าห่อเลยลูก
แปดสิบเก้าลัง
โอ้แปดสิบเก้าลัง
ครับพี่เฮียงเขาส่งเงินให้ป้าพร
อ๋อ อ๋อส่งให้ป้าพรเป็นคนทำให้
ครับ
อ๋อ อ๋อ
บอกว่าแปดสิบเก้าลังนะสั่งไว้เลย
โอ้ อืม
เฮียงก็ทำ
เออ
สังฆทานวัดบ้าน
โอ้สังฆทานวัดบ้าน
ลงทานครับลงทานครับ
อืม เออทำโรงทาน
ครับ
เอาอืม
มีน้ำส้มมีน้ำมีเขาสั่ง
เออ
แล้วก็มีของหวาน
อืม เออ อืม
อืมก็พรทำ
อืม
หลายคน
โอ้วันวันที่ไม่เฮียงทำถุงเงินก็จะเอารถพี่หนุ่มไปขนใช่ไหมลูก
ครับแล้วพี่หนุ่มไปให้พระพร
อื ม
แล้วก็พี่พระพรก็สั่งที่บ้านด้วย
เออ
นี่เฮียเขาบอกว่าโอนเงินไปให้สั่ง แปด
อืม
แปดสิบเก้าลัง
โอ้แปดสิบเก้าลัง
ค่ะนี่เฮียเขาทำแปดสิบเก้าลัง
อืม อ๋อ อืม แล้วถุงเงินก็ไปเรียง ลูกปิงปองเอาไว้เรียบร้อยที่
ครับ
กองสลาก
ครับ ที่ร้อยเอ็ดครับ
อืม อืมที่เออที่ร้อยเอ็ดนะ
ครับ
โอ้
ผมไปสองครั้งแล้วนะพ่อ
เหรอ
ครับ
อืม
เมื่อคืนผมก็ไป
อืม ถุงเงินไปสองครั้งแล้ว
ครับผมเพิ่งกลับมาอยู่
อืมก็วัน
ไม่สบายก็รีบมา
โอ้รีบรีบมากินยาบ่ลูก
ครับยาก็ไม่มี
อืม
นี่เพียงเขาก็ไม่ได้ซื้อไว้
อืม เออ เอา ถุงเงินไปเรียงไว้แล้วนะครับ เอฟ ซี ครับผมอ่าไปเรียงเอาไว้แล้วเรียบร้อยนะครับเนาะ เลขหกตัว ถุงเงินบอกว่าจะให้ ทั้งบนทั้งล่างเลยครับ เอฟ ซี ครับผม แคปหน้าจอนะครับน้องถุงเงินเน้นแล้วบอกแล้ว นะครับเนาะ
ตัวนี้ตัวนี้ครับตัวนี้เลยซื้อเลยครับ
เออ ไปกองสลากแล้วเรียบร้อย
นะครับ ทั่วประเทศเลยนะครับ
ครับอืม
ผมเงินฟันธงให้นะครับ
อืม
ตัวนี้แหละครับ ผมเงินไม่สบาย
อืมถุงเงินไม่ค่อยสบายนะลูกเนาะเสียงก็ไม่ค่อยดีไอจะต้องกินยาก่อนครับพี่ครับผม
ครับ
อ้าว
นี่เฮียมายาหม่องทาให้ทาคอ
เน้นเลยนะครับ เอฟ ซี ครับผมนี่แหละตัวเน้นของน้องถุงเงินครับ ศูนย์หนึ่งหกหนึ่งแปดเก้า ทำอ่า เอาลังลังไปถวายแปดสิบเก้าลังทั้งน้ำแดงทั้งอะไรหลายอย่างนะครับเนาะ
แก้วน้ำส้มน้ำส้มน้ำส้มแก้ว
เออน้ำส้ม น้ำส้มน้ำแดงอะไร ได้รวบรวบรวมแล้วได้แปดสิบเก้ากล่องครับอีทีครับผม ฟันธงน้องถุงเงินครับอีทีครับผม
นี่เฮียซื้อ
เอฟซี
แปดสิบเก้ากล่องครับ
ครับ อืม
น้ำแดงน้ำเขียว
อืม
น้ำส้มเป็นแก้วครับ
เออทั้งเป็นแก้วเป็นขวดเป็นอะไรนะลูกเนาะ
เป็นน้ำ ครับ
รวมแล้วแปดสิบเก้ากล่องครับพี่ครับผม
เงินซื้อ
โชคหมานนำด้วยเป็นเศรษฐีครับผม